สวัสดีค่ะ โอ้ยพี่น้องขาเกี่ยวเขาแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มันนี้จะเป็นสายห้าก็ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลายอะคักค่ะพี่น้อง จักสิไปอยู่หม่องใด มาฮ้อนมาแดดมาเอาคักแน่แท้ พี่น้องค่ะ ฮ้อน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 หลายสิพากันอาบน้ำพี่น้องค่ะ ฮ้อนเอา เออ เกี่ยวเขาแล้วล่ะพี่น้องยังแต่เก็บเขาใส่ล้าน แล้วก็สีค่ะ ตะ <laughs> ตะเอ้อ่อนพี่น้องเอ้ย ตะเอ้ พี่น้องค่ะอ่อนเอาคัก สิอาบน้ำลงอาบน้ำพี่น้องเอ้ยห่อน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  เอาแห้ง อาบน้ำอาบน้ำ พี่น้องเอ้ยมาอาบน้ำเลยเด้อ อาบน้ำน้ำกันนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะเนาะอยู่ทุ่งนาของวิชาตินะคะก็มีสระน้ำ มีบัว แต่ตอนนี้จื้อจังใจสิขาดนี่พี่น้องโอ้ยบ้านลุงพลก็บ่ได้ไป ขอพิชาติแล้วเนาะขอแล้วขออีกเพิ่นเลยว่าซอยกันซะก่อนเขามันสิเกี่ยวยากเพิ่นว่า เออแล้วแล้วก็จังไปทีเดียวไปมาก็เลยได้เสื้อพิชาติเนาะ ค่ะ ก็ อ่อนเอาเพิ่นพิชาติก็ตะลิโตเลยตัวพี่น้อง <laughs> หน้าแหลนี่เอ็นอยู่ <laughs> ทั้งหนูทั้งพิชาติแต่พิชาติแหลก็หนูอีกเพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดงานเฮ็ดคักพี่น้องค่ะพิชาติน่ะเฮ็ดตั้งเฮ็ดตั้งแต่เช้าค่ำมาเพิ่นก็เฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดจนฮอดสี่ห้าทุ่ม เฮ็ดหน่อยนอนตื่นขึ้นแล้วก็หลับได้ตื่นนึงก็ขึ้นมาก็เฮ็ดอีกค่ะพิชาติค่ะกับอาวเนาะ แล้วเจ้าก็ฟังเนาะค่ะพี่น้องเขามันหลาย เฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่อยู่ซุปี หน้าดำปีปีอยู่ค่ะพี่น้องอืม ไปมาเกี่ยวเขาแล้วล่ะ บาดที่นี่ก็ เมื่อยพี่น้องเอ้ยว่าสิออมหนู มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดเมนูออมหนูให้เบิ่ง แต่ว่า ก็คือพากันเหย้ากันเมื่อยคักแน่แต่พี่น้องเอ้ยค่ะ พี่น้องคะ มาอาบน้ำเลยพี่น้องเด้อห่อนแห้งค่ะ นี่บักหอยอีบ่
อืม นี่ตายไปแล้ว
หอยชุดเทียบักหอยคือหลายแต่เป็นนั่นกระคุผุนบักหอย อาบน้ำนี่พี่น้องเด้อห่อนเอา ห่อนคักห่อนแน่พี่น้องค่ะ เอาเอาห่อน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 เอาเอา โอ้ยอาบน้ำกันพี่น้องเอ้ย ห่อนเนาะ เอ้ย
ขวานหานที่จริงจริง
เอียก็
ขวานที่ถูกเลย
เออ คือไปเก็บสายบัว
โอ้เก็บไปยังไงเขาเรียก
ฮะ
ไปกินไม่ซื้อเสียดายไม่มีแล้ว
บ่
เคยได้กิน
เย้ มาเล่นน้ำกับพี่น้องค่ะเกี่ยวเขาได้แล้วเนาะ พี่ชาติเกี่ยวเขาแล้วยังอีกจังมือ
สองสามมือขึ้นบ้านแล้ว
สองสามมือก็ได้ขึ้นบ้านแล้วค่ะพี่น้อง สองสามมือ อาบน้ำ อาบน้ำ เออดึงไปนั่นไปกินนั่นไง
ไม่
ฮะ
โอ้ยลงน้ำปวดฉี่เนี่ยอะไรวะเป็นอะไรวะ
เออ
นี่บัวนี่ก็ดีเนาะ
อืม
นี่นะ เด็กเด็กตัว
เลิกว่ะ
ได้ยางเลย
อีหยัง
มัน
มันก็ถึง
อืมเดี๋ยวดึงไหมล่ะ มาแล้ว โอ้ยขา
หนาวอะ
ใส่ละควัน โอ้พี่ ใส่ละ ตัวตัวอันนี้
อีกก็หน่อยเอาอีกเนาะ
หืม
เอาอีกนี่มันหน่อยโพดเพราะกระเทือน ไปแกงใส่ปลา
นี่ยังให้ปลาเนี่ย
เฮ้ยมันมีมากสิแกง เพราะกระเทือนนี่เฮ้ย เฮ็ดหยังก็ได้ เสียหนึ่งเยเยปุ่มเสาหมู่บ้านเหนียวบ่ได้วะ ไปแกงเนื้อนี่แกงใช้บัว หุ่นมันอยู่หุ่น
โอ้นี่ยางโลกเอาน้ำขัง
เอาโลกหางของกับลูกเสือนั่นเองข้างหน้านี่แม่นี่
ไม่เลิกเลยล่ะ
สบายสบาย โอ้ยแล้วเขาแล้วน้ำแล้วเนาะสบายละถ้าปีหน้าได้บาทที่นี่ ปีหน้าพุ่น ถ้าปีหน้า ปีนี้แล้วเขาแล้วน้ำแล้วแล้ว โอ้ย สบายคักแล้วบัดทีนี้ มันจะ ตั้งหน้าตั้งตาหาเงินต่อบาทที่นี่
อ้าวก่อไงเดี๋ยววะ
เด้
นี่เดี๋ยวก่อมันอ๋อเงา
บ่ อืม อืม
โอ้ยข้างไปเว้ย
หืม
ทางไหนบ่มี
ทางไหน
ดูมันยังโดน
พูนไปไหน ไปไหนไปพูนไป เนี่ย สบายสบาย
อาการนี้ อืม โอ้ยทางคนปวดตาปวดตาอยู่ ใบยักษ์ยักษ์คนนี้ นี่หาเลือกเอาตุ้มใหญ่ นี่บ่ใหญ่ อันนี้เขาก็จะกิน สองอัน ไปแล้วไป
เอามาสองอันน่ะ เอามา สองอันน่ะ อีกหนึ่งอ่ะ
ไปละ ไปกินรุ่น อ๋อกินบ้านก็ไม่ได้กินมันหรอกว่า
ฮะ
น้อยกินเนี่ยบ้านก็ไม่ได้กินมันเก่า
จึ๊บจึ๊บ
เอากินเยอะว่ะ กินอย่างเอ้ย ลงน้ำปวดขี้คานได้เว้ย อืม
เอ
บอกอาบน้ำก็บ่อาบจากมือ ด้านน้ำ นี่ป่าน
ได้บัวไปแกง แกงสายบัว อ่ะนี่คือไปน้ำ เย้
ล้างถุงกัน
เย้ เย้ วันนี้ได้สายบัวไปแกงอีกนะคะ
เอาไว้นี่แหละน้ำเมียจังเอาแต่มันเหี่ยว
โอ้เย็นเย็นเย็น
หายไงหนีหลับ
แซ่บอยู่บ่
หายไง
เอ้ย เย็นสบายพี่น้องเอ้ย ได้เล่นน้ำ พี่น้องคะ ได้เล่นน้ำ โอ้ย สบายสบาย เอ้ยสบายหลายพี่น้องเอ้ย ดีใจหลายเกี่ยวเขาแล้วแล้วพี่น้อง ยังแต่เอาเขาใช้ล้านพี่น้อง เก็บเขากองใช้ล้านอีกสองสามมือพี่น้องได้ขึ้นเฮือน โอ้ย ฝากติดตามช่องเจเปิ้ลสายฮาว้าวว้าวได้เลยพี่น้องเด้อช่องใหม่ โอ้ย พี่น้อง เย็นสบายบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะเบิ่งให้กระเบิ่งให้มันจบเด้อพี่น้องรุดลิตุนอีหลาเจเปิ้ลสายฮาได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ไม่ได้สายบัวไปกินนะเด้อพี่น้องเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ